และวันนี้มันก็เข้ามาซอมบี้แมน UR ตัว buff speed ที่ดีที่สุดใน meta นี้ มีเหรอตัว buff อย่าง OB1 ในเซิร์ฟเวอร์ 622 จะไม่จัด คลิปนี้จะเกลือแค่ไหน หรือจะดวงดีแค่ไหน กดไลค์และไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ 622 ใน ID ของตัวบัค OB1 คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาจัดซอมบี้แมน UR ให้กับตัวบัค OB1 เพื่อที่จะบัคไปขั้นสุดนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้พี่เขาก็เติมแบงค์ส้มมาเลยนะครับผมแต่ตอนนี้แบงค์ส้มในกระเป๋าเหมือนจะมีประมาณ 1,500 แบงค์นะครับทุกคนก็เอาไปคูณ 5 กันนะครับผมว่าเป็นเงินประมาณเท่าไหร่นะครับผมนะคือสุดจัดๆนะครับผมนะซึ่งตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับที่2นะครับผมนะเดี๋ยวได้ซอมบี้แมน UR มาน่าจะแซงขึ้นที่1ไปยาวๆเลยนะครับผมนะสำหรับพลังนะครับผมตรงนี้มาเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับผมซึ่งวันนี้ซอมบี้แมน UR เข้ามาแต่ก่อนไปสุ่มทุกคนตอนนี้ทางช่องผมนะมีบริการรับเล่น ID One Punch Man The Strongest วันละ35 บาทนะครับทุกคนและถ้าจ้าง 3 วันจะดันพลังให้ฟรี 1 ครั้งนะใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ผมได้ผมขึ้น Facebook ให้ดูนี่นะครับทุกคนนะและใครสนใจ ID เฟียวๆนะสามารถไปเลือกซื้อได้ที่เต่าเชช็อปนะครับผมนี่พิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับผมตรงนี้โอเคมาเดี๋ยวขอดูก่อนว่าพี่เขามีตั๋วทั้งหมดกี่ใบมีทั้งหมด117ใบซึ่งผมขอส่องก่อนนะว่าอุ้ยเขามีหินอยู่1อันนะทุกคนตรงนี้นะมีหินอยู่1อัน มีหินอยู่1อันแต่เหมือนจะขาดลูกแก้วใช่ไหม เหมือนจะขาดลูกแก้วแต่ไม่เป็นไรครับผมก็เดี๋ยวชิมลางก่อนป่ะทุกคน เผื่อเราจะไม่ต้องไปสุ่มสเต็ปนะเดี๋ยวเราชิมลางก่อนนะทุกคนตรงนี้นะ เอาไปก่อนเลยแล้วกันล่อตั๋วม่วงมาก่อนซื้อกันตั๋วม่วง1ใบ ตั๋วม่วงตั๋วม่วงตั๋วม่วงเราสามารถจัดเลยปะจัดเลยได้ปะ เอาเลยเดียวเอาละใช้ให้ลึกให้พี่เขาแล้วกันนะ ฟึบไป1ใบชิมลางแล้วก็ชิมลางทุกคนเรียกว่าล่อเกลือ เรียกเขาล่อก็ล่อเกลือนะครับทุกคนนะแล้วเราก็ไปกันเลยครับผม10ใบแรกผมมา10ใบแรกยังไง ยังไงทุกคนแบบทีเผลอผมว่าคันนี้ทีเผลอ โอ้โห2เศษ20ใบ20ใบโลที่2ยังไง ยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เป็นไรทุกคน30ใบขอลุ้นหน่อย30ใบขอลุ้นหน่อยทุกคน30ใบขอลุ้นหน่อย30ใบขอลุ้นหน่อยฟึบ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 มาไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือไปประกายแสงสีโอ้โห ยังม่วงครับทุกคน30ใบ ยังไง ยังไงเนี่ยโอ้โห combo infinity โอ้โห4เศษได้เยอะอยู่นะมาขอใช้สูตรลอกเกลือทีนึงครับผม สูตรลอกเกลือสูตรลอกเกลือทุกคนฟึบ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  ไอ้หน้าพุดดิ้งโอเคพร้อมกับจัดไปแล้วผมสูตรลอกเกลือตรงนี้ เฮ้ยผมกดผิด ไอ้ผมไปกดตัวแดง โอ้ไม่เป็นไรทุกคน ไปกดผิดลนละกูตัวดำอยู่ไหนเนี่ยตัวดำโอเคลอกเกลือไป2รอบนะลอกเกลือไป2รอบนะเปิดที่4ลอกเกลือไป2รอบนะ โอ้โห แต่4เศษทุกคนเปิดที่5เปิดที่5ยังไง ยังไงโอ้โหเงียบกริบ2เศษ เปิดที่6ได้ลุ้นทุกคนเปิดนี้คือได้ลุ้นนะผมบอกเลย เปิดนี้คือได้ลุ้นนะผมมาไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีทองเถอะครับผม GM โอ้โหเปิดที่6เกมดีแม่งโอ้โหเกลือจัดทุกคนเปิดที่7เลยแต่5เศษนะเมื่อกี้ ที่เผลอเปิดที่7โอ้โห8กูดวงโอ้โห9โอ้โหดวงกูหมดแกนต่อเชมือทอง10เฮ้ยมีกระตุกนะเหมือนจะเป็นซอมบี้แมนปะ อ๋อน่าจะซอมบี้แมนนะครับทุกคนนะต้องการให้ฉันฟังคำสั่งแกซอมบี้แมนแน่นอนครับทุกคนตรงนี้นะ โอ้มีกระตุกพี่เขาไม่มีตัวนี้ด้วยนะครับผมโอเค ปลดเถือปลดมาทุกคนโอ้โหไม่ดีใจเลยเวน มา ยังไง เปิดที่11โอ้โห ผมยังไม่ละทิ้งความพยายามอ่ะทุกคน ตอนนี้นะผมขอดูก่อนว่า โอเคผมซื้อ ยังไม่ละทิ้งความพยายามทุกคนตรงนี้ฟึบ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  ลงไป10ใบ โอเค ตรงนี้มาผมยังไม่ละทิ้งความพยายามทุกคน120เปิดที่120ครับผมตรงนี้โอ้โหลูกกุ้งลูกแก้วไหมเห็นหน่อยได้ปะ130 130ลูกแก้วไหมเห็นหน่อยลูกแก้วไหมเห็นหน่อยจริง ลูกแก้วเลยไม้เห็นหน่อย130ยังไง130ฟึบ เชี่ย เกม130โอ้โห หนักนะนี่ทุกคน เอาไงต่อเลยวะเฮ้ยนี่แพ็คอะไรอะ35 บาทอ๋อ ให้ ตึงเลยทุกคนตรงนี้ตึงเลยนะ เราตึงเลยนะ รายสัปดาห์ แพ็คตัวดำไปไหนวะจำกัดเวลานี่โอเค เอา69 บาทก่อนทุกคนตรงนี้ฟึบอุ้ย12 ใบ ของเท่ทุกคน69 บาทได้12 ใบก็จัดเลยนะครับผมจังหวะนี้ไป140 140มีกระตุกนิดนึงโอ้ หมดความหวังหนังน้ำตาลินทุกคน ข้าวปลาไม่ได้กินช็อตนี้ผมบอกเลยแม่ง วงการเกมเชี่ย ผมถามจริงวงการเกมโอ้โหเกินไป เกินไปทุกคนแม่งหิน5 เม็ดแล้วเนี่ย การันตีชัวร์เลยว่าทุกคนช็อตนี้ไม่เป็นไร เราไปสุ่มแพ็คสเต็ปตัวดำมันต่อกับทุกคนตรงนี้ แต่เราดวงดีสเต็ปตัวดำนะตามจริงพี่เขาตั้งเป้าหมายว่าให้ผมสุ่มได้ตัวดำเยอะๆนะเพราะว่าพี่เขาจะเก็บไว้จัดยุง part 2นะครับผมซึ่ง ก็69 บาทได้12ใบแล้วก็ถือว่าอุ่นใจนะแต่ผมมองว่าใน 1,500 แบงค์เนี่ยผมก็อยากได้สักประมาณ150 ใบ ถือว่าแบบว่ากลมๆนะทุกคนนะ150 ใบนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับทุกคนมาดูกันสเต็ปแรก99 บาทครับผมขอ11 ใบแล้วกันนะครับผมตรงนี้ฟึบ3 ใบไม่แย่ทุกคนไม่แย่ ไม่แย่นะตรงนี้3ใบก็ถือว่า ได้เป็น ไม่แย่ครับผมไม่แย่3ใบ รางวัลรองจากบวยนะครับทุกคนนะ ตรงนี้ต่อไปที่219 บาทนะครับผมจัดไปเลยฟึบอู้22 ใบ เฮ้ยถือว่าดวงมานะครับทุกคน22 ใบตรงนี้โอเค ขอจัดต่อเลยได้ปะ22 ใบจัดตรงนี้ก่อน จัดตรงนี้ก่อนทุกคน ได้ตั๋วมาจัดตรงนี้ก่อนเผื่อแม่งไม่โดนการันตีไงฟึบแต่ไม่น่ารอดว่ะ วงการเกมมาเอาสุดว่ะทุกคนตรงเนี้ย ไม่น่ารอดว่ะโอ้โหแม่งไม่รอดจริง ผมบอกเลยไม่น่ารอดจริงว่ะ ตรงนี้ โอเค ต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปแต่หินเยอะขนาดนี้พี่เขาน่าจะพาสอง 349 บาททุกคนขอ33 ใบนะ ฟึบ อุ้ย33 ใบ บ้าไปแล้วเกม เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน คือดวงดีจัด โอ้แต่ตรงนี้ผมโดนการันตีว่ะ โดนการันตีว่ะทุกคนปลุกตื่นกันเลยกัน โหแม่งแต่ผมดวงดีในการ หิน6 เม็ด โอ้โห เหลือจะเชื่อทุกคนหิน6 เม็ด นี่คือดวงดีมากว่ะทุกคน คือผมได้เยอะสุดมาหลายนะ ตรงนี้ ฟึบไปก่อนเลยปลุกตื่นซอมบี้แมน UR นะครับผมบรึบบรึบสบันแคนบรึบ ตึงๆเท่ๆทุกคนนะ คือเท่มากครับผมตัวนี้เป็นตัว buff speed ที่เร็วที่สุดใน meta นี้นะ ซึ่งถ้าเขามีซอมบี้แมนร่าง SSR บวกนี้เพิ่มพลังขึ้นไปอีกนะ ซอมบี้แมน UR น่าจะเข้ามา แทนที่ของโซนิกนะผมว่า โอเคเดี๋ยวไปสุ่มแพ็กตัวดำมาต่อทุกคน ตรงนี้ ถือว่าดวงดีถือว่าดวงดีทุกคนถือว่าดวงดี699แล้วเริ่มแพงแล้วเริ่มแพงแล้วขอ66 ใบ ขอ66 ใบ699 โอ้โห14ใบอ่ะ โอ้14ใบน้อยสุดปะวะ น้อยสุดปะวะทุกคนโอ้ยลองโบ้ยตอนนี้เราได้หมดกี่ใบแล้ววะ14ใบบวกกับ33เป็นเท่าไหร่ เป็น47ใช่ไหม14ใบบวก33เป็น47 47บวก22 47บวก22เป็นทั้งหมด47 60 69ใบทุกคนแล้วก็80ใบตรงอันนี้ครับผม80ใบตรงแพ็คนี้82ใบแล้วกันนะแล้วนี่อีก12ใบก็เป็นทั้งหมด94ใบครับทุกคนนะถ้าผมคิดผิดขออภัยนะทุกคนตอนนี้มีทั้งหมด94ใบแล้วเราเปิดไปทั้งหมดประมาณไม่กี่ step นะครับทุกคนตอนนี้แบงค์ส้มยังเหลือนะอุ้ยเหลือเยอะทุกคน เราเปิดไม่กี่ step เองนะก็ได้92ใบละตรงนี้แต่แค่เราเกลือซอมบี้แมนนะครับทุกคน ต่อไปแพ็ค1,020 บาททุกคนตอนนี้เราได้กันทั้งหมด90กว่าใบแล้วนะต่อฟึบ อีเชี่ย ผมไม่อยากกดต่อเลยว่ะทุกคนแม่งกดละพันเชี่ย โอ้โหแล้วไม่ได้ซอมบี้แมน ไอ้ทีเฮีย เหลือจะเชี่ย108ใบจบเลย โอ้ เฮีย2,100เลยอ่ะโอ้ โอ้ยเกมวงการเกม วงการเกมจริงๆคือจะจบเลยนะเว้ยวงการเกมมึงฟังกูนะ จบเลย 2,100 ถ้า166ใบมา จบกันสูตรตรงนี้นะ ผมจะใช้สูตรนะทุกคน โดยการ ผมจะ เข้าไปปั้นซอมบี้แมนนิดนึง เพื่อแบบว่าหลอกมันว่าเอ้ยกูไม่สุ่มแล้วเพราะถ้าสุ่มเนี่ยมันจะล็อกเกลือให้ผมใช่ไหมผมก็แค่ปั้นซอมบี้แมนไปก่อนอัพดงอัพดาวอะไรไปก่อนนะครับทุกคนตรงนี้ อัพไปก่อน 40,000 พลังเพิ่มมาอัพไปต่อปึ๊บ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  แล้วก็ออกมาดูในร้านค้าหน่อยเอ้ยเหมือนตาจะหมดเว้ย เศษตาจะหมดเว้ยซื้อที่ไหนดีว่าแล้วกดไปปึ๊บ22ใบ ผลเท่าไหร่110กว่าใบนะทุกคนตรงนี้โอ้โห โอ้ย เอางี้แล้วกันผมเดิมพันกับชีวิตของผมนะ ถ้าตรงนี้นะครับทุกคนผมได้166ใบนะเดี๋ยวผมแจก ID ไก่เซิร์ฟเวอร์633ในคลิปนี้เลยอ่ะผมขอได้76ใบขึ้นพอ จริง อ่ะผมกดไปเลยกดย้ำๆนะครับทุกคนนะมีจริงหรือเปล่านะผมไม่เคยได้นะ166ใบเนี่ย 2,100นะเว้ยเกมไป ไอเชี่ยเงินไม่พอ โอ้เงินไม่พอครับทุกคนตรงนี้ ไม่เป็นไรนะ ก็ เดี๋ยวก็ให้พี่เขาจัดดีกว่านะครับทุกคนนะ ตอนนี้แบงค์เหลือประมาณ1,500เอ้ย1,500กว่าบาทนะครับทุกคนนะ366แบงค์นะ ก็ได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ90กว่าใบ110ใบทุกคนนะ ก็โอ้โหถือว่าดวงแย่นะครับทุกคน อาจจะดวงดีในแพ็คเอ69 บาทนะ แต่ก็มาดวงแย่ในแพ็คใหญ่ๆนะครับ ทุกคนต้อง ขอบคุณพี่โอบิวันที่ไว้ใจกันให้มาสุ่มด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ต้องขอโทษนะครับผมนะ ที่ดวงค่อนข้างเกลือไปหน่อย เกลือไปมากเลยแหละ จริงๆ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ครับผมอัพให้นะครับผม ก็เดี๋ยวไว้ให้พี่เขาปั้นกันต่อ เดี๋ยวเรามารีวิวซอมบี้แมนในเซิร์ฟเวอร์ 622 กันนะครับผมว่าจะระเบิดมันแค่ไหนนะครับผม แล้วก็สำหรับใครจะไปลงเซิร์ฟเวอร์ 633 นะก็รอเลยนะครับผมวันนี้นะ เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดวันแรกนะครับผมนะ ก็รอดูคลิปผมได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับผมวันนี้ refresh ฟรีหนึ่งครั้ง ตรงนี้น่าซื้อนะตามจริงอันนี้น่าซื้อ ซื้อให้พี่เขาเลย ถือว่าเป็นของดีครับผมตรงนี้นะ โอเคครับผม ประมาณวันนี้ครับผมนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผม ใครเกลือซอมบี้แมนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ หรือใครดวงดีคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ